เอาละครับ Seven Knight for เก้า ครับ อะไรไม่รู้ โอเคครับ โอเค เลือดเลยทันที ไม่ต้องถาม ไม่ต้องคิด อะไรเลือดแน่นอน กดไปที่คิงเลยฮะ ก็ต้องเอาเป็นนี้ดิโคโค่เป็นเลือด ต้องเล่นหนึ่งเลือดเคาน์เตอร์ จะได้ตีบ่อยๆลิงเอ๋ย กับหอคอยชั้น126จริงก็เกือบมีตาหนึ่งเกือบผ่านแล้วมันเฟล เดลรอนยังไงไม่ได้กดเลยสปาร์คคาวยิงตัวเดียวปึ๊บหมดพอดี ทีมก็จะประมาณนี้ครับ ปาร์คคาวเอาไปยิง มันดียิงแล้วมันกูชอบนะฮะ กูชอบ ยิงมันแรงได้ใจสะใจมาก กามเมสุคิยา ยิงใส่ของจุดอ่อนนี่ยิงแรงมากๆเลยครับปาร์คคาว แต่พอดีไม่มี ซีน จะให้ดีใส่สองจุดอ่อนนะครับ จะได้ตีแรงๆ จะให้ดีนะ เดลรอนสดสปีดต้องไปลงอารีนา คลานรถเกาะมันฮะ ไลอันเพิ่มขี้เท่ตัวหลังก็คือปาร์ตคราว ง่ายคือปาร์ตคราวยิงมันแล้วก็ยืมเซอินมา ขอเซอินไว้เยอะตอนตีเผื่อ ตัวเราเพราะว่าจะเอาให้ทีเดียวตายเราจะไม่ใช้ลีเลือดหนึ่งเลือดหนึ่งตีเลือดหนึ่ง นั่นมันยังไก่ไปฮะ เอาจริงลงไว้เกือบผ่านแล้วแม่งเฟลเดลรอนตายแล้วลืมยืมตัว ก็ว่าเฮ้ยลืมอะไรวะ ลงเสร็จปุ๊บจบอ๋อลืมยืมตัวนี่เองนี่เวนเอ้ย มาโอเค โดนเดลรอนอีกแล้ว เดลรอนนี่แม่ง <laughs> รับ tank damage บริการ tank damage ฟรีทุยไม่ใช่แล้ว ยิงเมครับ ยิงเมครับแน่นอนหรือเปล่า อาจจะเมเลยนะ ป้ามโอ้ไม่เมเว้ย แน่นอนเอามาถลุงฮิตมันก่อนครับ ตามด้วยควงไปเลยไอ้เชี่ยโคเซนบองสกุระกลับมาก่อน ลางไม่ดีแล้วครับ เคาน์เตอร์แม่งเลย ผมไม่ติดคีอะไรวะ งงเลย เริ่มลางปาร์ตคาวเริ่มลางไม่ดีแล้ว เพราะปาร์ตคาวตายแน่เลยปาร์ตพี่ปาร์ตเอ๋ย เอาแล้วไม่เลือดเพิ่มอ๋อปาร์ตไปใส่ดูดเลือดโตลืมตัวไป อ๋อภูมิใจ เกือบใจหาย อ้าม เพราะเดลรอนไอ้ตาที่มันเฟลคือเดลรอนโดนท่านั้นพอดีเลย สถานะก็ไม่ติดเลยนะชั้นนี้ โอ้โห เวนมาก โอเค ผ่านสเต็ปแรกไป1นาทีกว่าเลยเกือบ2เลยเนี่ย เร็วมาก โหดมากเลยค่ะ ถุย อ๋อ พี่ดำ5ดาวครับ แน่นอนมันไม่ใช่เซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทยโคตรเท่พี่ดำ4ดาวเห็นแล้วยังงงเลยรอบแรกเขา เซิร์ฟเอเชียแหละไม่เซิร์ฟไทย เรียกผิด เสมอเลยฉัน ปัง แต่เห็นนะทุกตัวถ้ามี buff คานขึ้นไม่ต้องแทบ ขึ้นทุกตัวเลย เพราะว่าคานลดเกาะศัตรู เย้โดนเอฟสุดยอด ซ้ำอีกเม็ดมันดี คิงยองคองมากลางโลกเราก็ใช้ skill กินฮิตไปเลยครับ ที่เหลือจะถามทำอะไรอะฮิตมันโหนดพอดีอ่ะฮิต ทั้งหมดทุกตัวเลยนะสบายแล้วเรา ควงเฮ้ยไม่เข้า2ฮิตไม่ล้างไม่ดีอีกแล้ว ไม่ตายว่ะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไม่ตายจริงดินึกว่ามันจะตายอ่ะเนี่ย พูดมาก่อนไปเยอะ โซไซอินหรือเปล่าใช่ด้วยเพราะบัฟมันขึ้นทุยไม่ขึ้นเว้ย ใช้ปัดคาวยิงยิงยิงแล้วหายยิงแล้วหายต่อไปเลย ครับมันต้องคิดเลยมาปัดคาวยิง ปังเดี๋ยวร้อนเกาะหมดพอดีแล้วหรือเปล่า บามหาย เบาแรงที่มันก็หายอยู่ดีแหละ แต่มันไม่ตายอะไรวะ แต่อินข้ามไม่ตายเว้ย นึกว่ามันจะตายเนี่ย เอาเครื่องต่อเลย เอาแล้วเอาต่อแล้ว คือตายแต่ว่าเลยร้อนตายอะไรละ แต่ก็เสีย ต้องดูก่อนมันจะได้ใช้ไหมฮะ โอเคหายทุกหมด เฮ้ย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 หาย เอาคานตายมาแล้วดีนะ แค่ปัดคาวตายที่จบเลยนะ พอปัดคาวตัวเดียวที่ยิงศัตรูเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตาย นั่นคือถ้าเกิดปัดคาวตายเหมือนตัวทำ damage หายไปเลย เซอินที่ยืมเรามันจะเบาหน่อยนะถ้าเกิดเรายืมเซอินศัตรูมางั้นจะให้ดียืมเซอินเพื่อน งั้นจะให้ดีให้ ใช้ลีจะดีกว่าแต่พอดีเราไม่ใช่สายเลือดหนึ่งตีเลือดหนึ่งตีโอเค ผมสายโหชอบตบตี เริ่มมีความชอบส่วนตัวที่ชอบตีธรรมดามากกว่าไม่ชอบให้มันเลือดเหลือหนึ่งตายเลือดเหลือหนึ่งตายแล้วเล่นหนึ่งอะเล่นเลือดหนึ่งไม่ชอบอย่างนั้น ทั้งที่แม่ก็ดีอยู่ไม่ใช่ คือบ้า โคเบะคินดาบิดาไปแล้ว ฮาเมสุกิยะ สุดยอดไปเลย คุราวาก้ามาแล้ว ไลอันฮะเอาใส่บัฟด้วยไลอันของเรา เออตั้งแต่เล่นมาดีกูไม่ได้เจอ ไลอันใช้บัฟ เพราะมันใช้บัฟไม่เข้า พร้อมยิงอีกนัดแล้วจ้า คิงยองคองมาต่อไอชิบหาย ผมนี่ไม่ใบ้มันเลยฮะเพราะถ้าไม่ใบ้ แต่จริงแค่จะเอาฮิตหมดแค่นั้นแหละ โอ้ เดี๋ยวโลนมากูนี่กูโดนคนเดียวเลย ฮา เมสุกิยะ หายเลยเลือด หายแต่ตัวไม่หายไอ้ห่า ไอ้ชิบหายปัดข่าวตาย ล้างไม่ดีอีกแล้ว โอ้ลุงงี้น่าจะยืมลีมา เธอเซอินหมดแล้วด้วยโอ้โหตีเบาโคตรเลย ไม่ไหวแล้วโอ้ย คิงยองคองก็ว่า ชิบหาย666เข้าไปมันเต็ม ล้างไม่ดีเลยว่ะ ล้างไม่ดีอีกแล้ว แพ้ละเลย ไม่เข้าเลย เล่นเลือดหนึ่งเหมือนเดิมดีกว่าปาแล้วไม่อยู่แล้วแม่งเอ้ย อ่ะไม่มีลี ไม่มีลีเลย ไม่มีลีเลย เอ้าเจอลีแล้วโอ้โหเกือบไม่มี ไม่มีนี่ชิบหายเลยเนี่ย โอ้ยลง 500,000นั่นเป็นของตู้เว้ย โอ้เน็ต นั่งโคตรแรงได้ใจ นายเขี้ย500,000ต้องเป็นของกู500,000ต้องเป็นของกูเอ้ย เอื้อ ลงใหม่รอบสองก็จะจบด่านหนึ่งไว้โคตรแดกเวลาเลย จูฮาน่า คาเมสุกิยะ ดีจิ้งตายเรียบร้อยครับ กวนอูมาแล้วก็กินฮิตมันไปเลยครับผม กินฮิตไปเลย ฮาตาน่ามาแล้วพี่ดำยิงบีดำเซิร์ฟไทยเซิร์ฟเกาหลีมันบีดำนะ ฮะเราก็แจกลายบัฟให้ตัวเองไปเลยฮะ ทำการยิง มันยิงมา เรายิงกลับ ยิงมันเลย ปาด โอ้โคตรแรง100,000เบาๆ โอ้ยเฮีย ไปหมดไปหมดของกู ตายแล้ว ไอ้ที่หายปัดเปล่าโอ้แล้วไปโอ้ ปัดได้แย่เลยนะ หายไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวเตรียมพร้อมยิงเอาดูดเลือดก่อนแป๊บหนึ่ง3,000ดูดทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เลือดกูเต็มไม่หาเลือดดูดกูชอบเลือดกูชอบเลือด เดือดพร่านโอ้โหเบาๆเลยฮะ90,000โอ้โห เลย900,000เลยหมื่นหมื่นหมื่นแสนมากไป แสนปะวะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดิไม่รู้ดิ เอาฮะ ฟันเอสไปก่อนแล้วเริ่มเกมปึ๊บ โจเบะคิดได้ไม่ได้ เอสไม่แน่ก็พีดำมาสกิลล่าง มีแค่2ตัวนั่นแหละ น่าจะเอสแล้วแหละ เพราะเอสเป็น 4EM เออ 4EM ไม่ใช่ OEM จะ O ใช่เลยกูรู คิงยองคองมาก็กินฮิตไปเลยครับ แล้ว พี่ปาร์ตพร้อมยิง ยิงไปเลย ปาดเข้า ยิง เอาเฮียโดนเอสอีกสัส โอเคดีจริง เดวลอนควงครับ ที่หวังคือไม่ให้ตัวอะไรตายก็พอครับ ยิงพี่ดำไหม ถ้ายิงพี่ดำเราสบายเลยนะ พี่ดำจริงๆด้วย เรียบร้อย เหลือคิงยองคองตัวเดียวแล้วฮะ กวนอูเหรอ กวนกูมากเลยนะมึง รู้เปล่า มึงอะ กวนกู เออ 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 รู้เปล่า รู้เปล่า มึงอะกวนตีนกูอยู่ เอามายิงแล้วป่ะ ปล่อยให้ เอาจนตายฟันไปเรื่อยๆ เอาตีนนะ เอาไม่มีใครตีเลยฮะ เอาไอ้เชี่ยอะไรอัน มือลั่นไปโดน โอเค ปา พร้อม พร้อมที่จะลุยต่อ ไปเลย ไปเลย ปาดขาว ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง เกาะมันมา เราไม่ยอม ไปให้หมด เราเขียดเกาะ โอ้โห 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 เล่นมากกระตุก กาเมซุกิยะ อู้ เมตาย ยิงลีไม่ได้ <laughs> ยิงเอสไม่ได้เหรอ ไม่ให้มันลดเกาะเลย เอาให้มันลดเกาะไม่ได้เลย กาเมซุกิยะ กวนอูตายไปอีกหนึ่ง ได้จะบอกวันนี้ โซยลีคุจิมะ สเลเตอร์ โอ้โหชิบหายแล้วอันตาย ไม่มีตัวบูทแล้ว ก็ตายไป ดาเมจเบาลง2เท่าเลย เพราะว่าคานฮิรอนก็ตายไปตัวโอ้โห จบ มึงอะจบ <laughs> อ้าวสีเป็นธรรมดาไม่ต้องแคร์เอาลีมาทำไมวะเนี่ยไม่ได้ใช้เลยลีเอ๋ย กาเมซุกิยะ ลีไม่เอาจริงก็ไม่ต้องยืมมาก็ได้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้โชว์เฮียเลยลีเอ๋ย ลีทำใจเถอะ กูยืมมึงมาทำไมวะเนี่ย <laughs> กูยืมมึงมาทำไมวะเนี่ย กูยืมมึงมาทำไมวะเนี่ย เย่500,000ได้มาแล้ว500,000เย่เรารวยแล้วไปชั้นต่อไปก็เป็นชั้นที่127ชั้นที่ตูใฝ่ฝันมานะแต่มันจะกวนตีนตรง มีต้มน้องต้มมาเฮ้ยกันห้าเป้าสองเธอไอ้ชิบหายใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจใช่ป่ะ กีพลังสตันหมู่ ยูชินทะลุบัฟ ควานโฮใช่ไหมที่ควานโฮป่าวะ ไอเสือใช่ไหมน่าใช่ ลิทชุบเป็นอันเดดโคตรแม่งขี้อ่ะ โคตรแม่งขี้อ่ะเดี๋ยวเจอใหม่พันหน้าช็อป127ไม่น่ากูเท่าไหร่หรอก เย่ ไปแล้วจ้า โอ้โห